วันนี้จะอธิบาย เรื่องมโนจิตวิญญาณนะ มโน จิต วิญญาณ มโนจิตวิญญาณ มโนหรือใจนะ มันเหมือนมันต่างกันอะไรยังไง เพราะว่า ครูบาอาจารย์ในหลายคนในหลายองค์ จะใช้ คำเดียวกันแต่ใช้ในความหมายต่างกัน บางคนเราศึกษาตำราศึกษาทฤษฎีมา ในตำราสอนว่า จิตคือ อย่างนี้อย่างนี้พอมาฟังครูบาอาจารย์เทศน์ท่านใช้ในอีกความหมายหนึ่ง พอใช้ไม่ตรงกับทฤษฎีตำราที่เราเคยเรียนมาเราก็เลย ไม่ยอมรับในคำสอนครูบาอาจารย์องค์นั้น เพราะว่า มันขัดกับสมมติบัญญัติที่เราเคยเรียนมา เรายึด ในคำสมมตินั้นไปแล้ว นะ ครูบาอาจารย์บางองค์โดยเฉพาะครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะท่านจะไม่ค่อยได้เรียน ปริยัติสมมติบัญญัติในตำราเท่าไหร่ ท่านก็จะพูดออกมาตามความเข้าใจของท่าน ซึ่งบางทีมันก็จะขัด ที่เราเรียนในตำราในตำรับตำรามา พอใช้ไม่ตรงกันเราก็จะ ขัดแย้งในความคิด เลยปฏิเสธคำสอนนั้นไป ซึ่งถ้าเราวางคำสมมุติไปก่อนแล้วฟังเอาใจความ แล้วค่อยมาเทียบเคียงกันทีหลังว่า คำที่ท่านใช้นั้น อาจจะมาตรงกับคำที่เราสมมติบัญญัติไว้ที่ในตำราเขาสมมติบัญญัติไว้อีกคำหนึ่งก็ได้ แต่ส่วนใหญ่หรือไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะ จะมีเคยเห็น บางคนคอมเมนต์เวลาฟัง YouTube ครูบาอาจารย์ เขาก็จะคอมเมนต์ว่า มันขัดกับสมมติเขาก็ปฏิเสธเลยว่าอาจารย์คนนี้ไม่ใช่ละ อาจารย์องค์นี้ไม่ใช่ละ สอนผิดเขาว่างั้นนะ จริงอาจจะผิดที่คำสมมติบัญญัติไงสมมติบัญญัติเราจะสมมติว่าอะไรก็ได้ไง เพียงแต่พอสมมติไม่ตรงกันแล้วเราก็เลยปฏิเสธเลย ภาชนะเราจะคว่ำปิดทันทีเลยไม่เปิดรับเลย นี่พวกยึดมั่นถือมั่นนะพวกยึดติดตำรา เนี่ยแบกตำรา หลวงพ่อทูลขิปปปัญโยท่านถึงบอกว่า อย่ายึดติดตำราแต่อย่าทิ้งตำรา ไม่ทิ้งแต่ไม่ยึดไง หรือพระไตรปิฎก ของพระพุทธเจ้าก็เช่นกัน เราไม่ทิ้งพระไตรปิฎก แต่เราอย่าไปยึดพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกก็เหมือนเส้นทางทางเดินเข้าไปหาเป้าหมายหาจุดหมาย แต่เราจะไปแบกเอาทางไปด้วยไม่ได้ เราศึกษาพระไตรปิฎกเพียงแค่เป็น แผนที่นำทางเพื่อไปสู่เป้าหมายปลายทางแค่นั้นเอง แต่เราจะแบกเอาถนนหนทางไปด้วยนะเหรอไม่ได้ ทุกวันนี้เราจำตำรับตำรามาแล้วก็มาถกมาเถียงกันมาประหัตประหารกัน อย่างตัวนี้จะอธิบายในสำนวนของสามเณร ประไมการเนตรนะสามเณรประไมการเนตรนี่ท่าน เกิดใน รุ่นเดียวกับหลวงตามหาบัวเลยนะ 2450 กว่านะ รุ่นคราวเดียวกันเลยแต่ท่านอายุสั้นท่าน มรณภาพยังไม่ได้บวชเป็นพระเลย ประมาณ21 22เนี่ยแหละท่านมรณภาพก่อน แต่ท่านเก่ง ท่านเป็นชาวอุบล พ่อท่านเป็นรู้สึกจะเป็นนายอำเภอ นะ แล้วท่านเรียน โรงเรียนมัธยม แล้วท่านออกมา ท่านติดตาม หลวงปู่สิงห์คันธยาคโม ศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านบวชสามเณรที่วัดปทุมวนาราม กับพระปัญญาพิสารเถระ ท่านเจ้าคุณหนู เพื่อนสหพันธมิตรของหลวงปู่เสากันตสีโล แล้วสามเณรการเนี่ยท่านก็ออกธุดงค์ แล้วท่านไปแต่งตำราตัวนี้ขึ้นมา ธรรมานุวัตรและศาสนวิถี แต่งที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นสามเณรนะ แต่หนังสือที่ท่านแต่งไว้เนี่ยครูบาอาจารย์พระป่ารุ่นหลังเนี่ย หลวงพ่อพุธหลวงพ่อวิริยัง หลวงปู่เจี๊ยะอะไรเนี่ยกล่าวถึงเยอะนะเป็นตำรับตำรา ท่านจะอธิบายในความหมายว่า ใจ หรือมโนเนี่ย จะเป็นสภาวะที่เป็นกลาง ไม่มีการปรุงแต่ง เนี่ย นะ แล้ว มันจะ มีกระแส ออกมาจากใจเนี่ย มาเป็นจิต ซึ่งทำหน้าที่ในการคิดปรุงแต่ง จิตทำหน้าที่คิดปรุงแต่ง พอกลางๆไม่คิดไม่ปรุงแต่งพ้นจากการปรุงแต่งในสภาวะที่ ปรุงแต่งไม่ได้ไม่มีการปรุงแต่งใดๆเรียกว่าใจ พอนึกคิดปรุงแต่ง นึกคิดปรุงแต่ง เรียกว่าจิต พอมารับรู้ทางทวารหก เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณมารับรู้ทางทวาร เป็นอาการเป็นกระแส เป็นกระแสออกมาจากใจเป็นอาการก็ได้อาการ ตัวนี้ก็คือ ขันธ์ห้านั่นเองเป็นการ ทำงานในส่วนของขันธ์ห้า หรือส่วนปรุงแต่ง นี่ นะ ส่วนใจเนี่ย ไม่มีการปรุงแต่ง นี่แค่นี้ สามเณรประไมท่านสรุปไว้แค่นี้ หลวงพ่อพุทธานิโย ก็แบบเดียวกัน สามเณรประไม การเนตร หลวงพ่อพุทธานิโยท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ เรื่องซึ่งหลวงพ่อพุธก็อ้างท่านแล้วท่านก็อธิบายแบบนี้ นะ มีใคร หลวงปู่คำดีหลวงปู่คำดีก็จะใช้คำว่าใจนี้ก็คำว่า จะใช้คำแตกต่างไปอีกว่า จิต แท้ จิตเดิมอะไรเนี่ยจิตแท้ใจเดิมอะไรเนี่ยนะ จิตแท้ใจเดิม หรือถ้าเป็นหลวงปู่มั่นก็จะใช้คำว่าถีติภูตัง ถีติภูตัง หรือจะใช้คำว่าภวังคจิตเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยในตำรา ใน คำเทศคำสอนครูบาอาจารย์สายวัดป่านะอย่างหลวงปู่จวน ในหนังสือประวัติ หลวงปู่มั่นนะที่บันทึกโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณหนังสือรำลึกวันวานเนี่ย รำลึกวันวานท่านก็จะใช้คำว่าภวังคจิต ถีติภูตังภวังคจิต จิตเดิม จิตเดิมอะไรเนี่ยแล้วแต่จะเรียก นี่แหละเวลาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะใช้คำว่าใจบ้างจิตบ้างเราอาจจะงงอาจจะสับสน เนี่ยถ้าเป็นแบบครูบาอาจารย์สายวัดป่ารุ่นเก่านะท่านจะใช้แบบเนี้ย ใจ หรือจิตแท้จิตเดิมจิตแท้ใจเดิมทิฏฐิภูตังภวังคจิตจิตเดิม เวลาท่านนั่งสมาธิเนี่ยที่เรานั่งสมาธิเอาความสงบเนี่ยก็คือว่ามันจะสงบลงมาอยู่ในภวังคจิต ที่พ้นจากการปรุงแต่ง หรืออาจจะเป็นเรียกว่าอัปปนาจิตก็ได้ นี่ เป็น สงบไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิ เนี่ย ท่านจะใช้หลายๆคำนะนี่ประมวลจากครูบาอาจารย์หลายหลายองค์นะประมวลออกมาสรุปออกมา ตรงเนี้ย พ้นการปรุงแต่งจะเรียกว่าอสังขตธรรมก็ได้อมตะธรรมก็ได้ อมตะธรรม ธรรมธาตุอะไรก็ได้ เนี่ย เวลาเรานั่งสมาธิเพื่อจะให้มันสงบสงบมาตรงนี้ไง ไม่มีการปรุงแต่งเนี่ย มาพักจิตไงที่ครูบาอาจารย์ท่านว่า เวลาเข้าสมาธิก็คือว่าเอามาพักจิต เอาจิตมาพักผ่อน พักในสมาธิ แล้วพอพักพอมันถอนออกจากสมาธิแล้วก็ออกไปทำงาน ออกไปทำงานก็คือ ไปเดินปัญญาไง เดินปัญญา เดินปัญญาก็คือพิจารณาขันธ์ หรือไตรลักษณ์ไง พิจารณาเหนื่อยแล้วก็กลับมาพักในสมาธิ กลับมาพักในสมาธิก็คือมาพักในตรงที่มันไม่ปรุงแต่ง เนี่ยเวลาออกมาทำงานก็คือเอามาดู สภาวะ ไตรลักษณ์ของขันธ์ห้าเนี่ย นี่คือสายสมถะท่านจะนั่งสมาธิจนจิตสงบ จิตสงบ ท่านก็จะพักในนี้พอมันถอนออกมาท่านก็จะมาพิจารณากายพิจารณาเวทนาจิต เวทนาจิตธรรมหรือเวทนาสัญญาสังขารอะไรพวกนี้ไง พิจารณาขันธ์ห้า เนี่ยเดินปัญญาให้เห็นความจริง อย่างเงี้ย นี่คือแบบฉบับ วัดป่า จะมีต่างไปหน่อยก็คือสมเด็จญาณสังวรสมเด็จสังฆราชองค์ที่19ก็จะเหมือนกันนะคล้ายกันแต่ตรงนี้ใช้ท่านจะใช้คำว่าจิต จิต จิต จำคำศัพท์ท่านไม่ได้นะลืมไปแล้ว จิตอะไรจิตที่มันไม่ปรุงอ่ะ จะใช้คำว่าจิตเหมือนกันแต่จิตตัวหนึ่งจิตที่ไม่ปรุง กับจิตตัวนี้ก็คือจิตคิดอ่ะ จิตคิด ท่านจะใช้คำว่าจิตเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่า จิตตัวนี้ก็คือไม่ปรุง จิตตัวนี้คือปรุงนึกคิดปรุงแต่ง แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราอย่าไป ตกใจกับ คำต่างๆเวลาเราไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ ท่านใช้คำที่ไม่ตรงกับที่เราร่ำเรียนมาได้ยินได้ฟังมาจากตำรับตำราอย่าไปตกใจแล้วอย่าไปปฏิเสธ ธรรมะตรงนั้น ถ้าเราปฏิเสธก็คือเราคว่ำภาชนะเลย เราไม่ได้ฟังอรรถธรรมอรรถรสของธรรมซึ่งอาจจะเป็นธรรมแท้ก็ได้ นะ มีหลายคนนะ ที่เรียนตำรามาเยอะพอได้ยินท่านใช้คำ ที่มันขัดแย้งกับตำราเนี่ยปฏิเสธเลยนี่แหละทิฏฐิมานะ อัตตาตัวตน เพราะเรายึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นในคำสมมติ เราจะสมมติว่าอะไรก็ได้พวกนี้ จริงๆมันไม่ได้มีชื่ออะไรสักอย่างเลยเราไปสมมติให้มัน พอคนแรกสมมติว่าจิตปุ๊บ แล้วบัญญัติเขียนออกมาเป็นตำราเราไปเรียนตำรามา ไปอ่านตำรามาไปเรียนตำรามาเราก็ไปยึดเอาคำนั้นเลย พอมีคนใช้คำแตกต่างจากที่เราเรียน เราปฏิเสธเลย เราไปยึดเอาคำนั้นแล้ว เราไปยึดมั่นถือมั่นในคำนั้นแล้ว จริงๆภาษาพวกนี้เขาสมมติขึ้นมาใช้ในการสื่อสารเท่านั้นเอง สมมติขึ้นมาใช้ในการสื่อสาร แต่เราไปยึดเอาสิ่งสมมติ เราเลยไปติดตรงนั้นไง พอเขาใช้คำไม่ตรงกับที่เรา เรียนมา จบเลยเราปฏิเสธเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอธิบายต่อหลังจากนั้นไปเนี่ย ไม่สนใจเลย ฮะ นั่นแหละคนไม่มีปัญญา <laughs> เนี่ย เราต้องฟังให้จบ ทวนกระบวนความแล้วถ้าเรามีปัญญาเรามาเทียบเคียงเองก็ได้ว่าสิ่งที่ท่านพูดท่านใช้คำว่าใจ อ๋อ มันอาจจะมาตรงกับจิตในความหมายที่เราเรียนมาก็ได้ อย่างนั้น เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คำหรอกวิญญาณก็วิญญาณในตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตก็พวกนึกคิดปรุงแต่งไง เวทนาก็ได้เวทนาสัญญา สังขารไง ตัวนี้ก็วิญญาณ แล้วก็ตัวนี้ก็กายไง กายรูปกาย ก็เป็นขันธ์ห้าแล้วไง นี่แหละการทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นขันธ์ห้าทำงานเนี่ย ใครมาเห็นล่ะ ก็เหมือนสภาวะว่าใจมาเห็น หรือเห็นทั้งปรุงแต่งเห็นทั้งไม่ปรุงแต่ง ก็ได้แต่ไม่ยึดอะไรสักอย่าง ไม่ต้องยึดอะไรสักอย่างไม่ต้องเป็นอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ว่าวางตรงนี้เรามายึดเอาตรงนี้ก็ไม่ใช่ ไม่มีเราเป็นอะไรสักอย่างไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง มีแต่ธรรมชาติที่มันเป็นของมันเองอยู่อย่างนั้น ซึ่งไม่ต้องเรียกว่าอะไรก็ได้ฉีกทิ้งก็ได้กระดาษแผ่นนี้ไม่ต้องเรียกอะไรก็ได้เนี่ย ก็เป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติดั้งเดิมของเขา จบ ใจนะ ใจ อาการของใจมีจิต กับวิญญาณ วิญญาณไปรู้ทางทวาร จิตก็คือคิดนึก ปรุงแต่ง นี่ สองอันนี้เป็นอาการ กระเพื่อมออกมาจากใจ ใจนี้เป็นกลางๆเป็น neutral เป็น zero ก็คือไม่ปรุงแต่ง ไม่ปรุงแต่งพ้นจากการปรุงแต่ง หรือภวังคจิต ภวังคจิต นะ จำไว้นะภวังคจิตถีติภูตัง จิตเดิม เนี่ยแล้วแต่จะเรียก แต่มันจะมีสามส่วนนะ ที่ออกมาคิด เวลาคิดนึกปรุงแต่งที่เราคิดเรานึกเราปรุงเราแต่งเราจำได้เราอะไรได้เนี่ยที่พูดกันอยู่เนี่ยเป็นการทำงานของจิต ที่เห็นที่ได้ยินที่อะไรเนี่ยเป็นการทำงานที่เรียกว่าวิญญาณวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยง่ายๆหลักง่ายๆ ต่อไปจะอธิบายโยงไปที่อภิธรรมหน่อยนึง เพื่อขยายอาจจะทำให้เข้าใจมากขึ้น แต่จะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าตัวเองก็จำไม่ได้ ศึกษามาแค่พอรู้ แต่ไม่ได้เอาศึกษาเอาที่จะเอาเป็นเอาตาย ที่จะไปท่องจำเอาอะไรไม่เอาแบบนั้นไม่เอา ภวังคจิต ปกติ ถ้าเรานอนหลับเนี่ย ภวังคจิตมันจะ เกิดดับสืบเนื่องกันต่อตลอด เป็นจิตชนิดหนึ่งนั่นแหละแต่มันเรียกต่างกัน ภวังคจิตมันก็จะเกิดดับเกิดดับ ดวงนี้เกิดดับไปดวงใหม่ก็เกิดขึ้นมาดับไปเกิดขึ้นมาดับไปสืบต่อกันไปอย่างเงี้ย ทำให้เรามีชีวิตอยู่ตลอด ในขณะที่เรานอนหลับนะมันไม่ออกมาทำงาน มันอยู่ในภวังค์ เหมือนมันอยู่ที่ฐานเนี่ยอยู่ในฐานที่มั่นมัน แต่ พอมีอะไรมากระทบกับทวาร ทางตาหู จมูก ลิ้นกาย ห้านะห้าก่อนนะ ห้าทวารนะ มีสิ่งภายนอกมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันจะเกิดการกระเพื่อม เขาก็จะเรียกว่าภวังคจลนะ จะกระเพื่อม แล้วมันก็จะออกมารับ มันก็จะเรียกชื่อออกมาต่างกันต่างกันนะ ว่าแต่ละขณะที่มันออกมาเนี่ย จากภวังคจิตเนี่ยมันจะเริ่มออกมารับทางสมมติทางตานะ มันก็จะเรียกว่าภวังคจลนะก็คือเริ่มกระเพื่อม อะไรเนี่ยก็เรียกชื่อต่างกันไปพอมารับรู้ปุ๊บมันก็จะกลับมาลงภวังค์เหมือนเดิม แต่มันก็จะเป็นขณะใหม่ละเป็นภวังคจิตตัวใหม่อย่างเงี้ยตัวนี้ก็ดับไปละ ตัวนี้ดับไปตัวนี้ก็กระเพื่อมอะไรออกมาเนี่ย มารับ หลังจากนั้นก็ออกไปรับอีก เนี่ย นี่ไงเป็นอาการที่ออกมาจากใจภวังคจิตหรือใจเนี่ย เป็นอาการที่ออกมารับรู้ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ตัวนี้เป็นการทำงานของใจ เป็นทวารที่6เนี่ยปรุงแต่งเนี่ย นี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเวลามันออกจากภวังค์มารับปึ๊บเนี่ย15ขณะ15ขณะจิต15ขณะจิตแต่ชื่ออะไร ไม่ต้องไปจำถ้าอยากจะรู้ไปเสิร์ชหาเอาใน Google นะ เอาแค่หลักการว่ามันอยู่ในภวังค์เนี่ยเหมือนรถเราสตาร์ทแต่ยังไม่ใส่เกียร์ยังไม่เข้าเกียร์ยังไม่วิ่งไง มันก็ทำงานอยู่อย่างนั้นนะ เครื่องยนต์มันก็ทำงานอยู่อย่างนั้นนะ เราก็เหมือนกันถ้าเรานอนหลับเงี้ยภวังคจิตมันก็ทำงานสืบต่อกันไปเพียงแต่ว่าไม่ออกมารับรู้ พอเรารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ย มันก็ออกมาทำงานเลยออกมารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเลย เนี่ยพวกนี้แหละเป็นอาการของใจตัวนี้จะเรียกว่าใจหรือภวังคจิตนี่ไง เนี่ย พอมันออกมารับรู้ปุ๊บเนี่ย มารับรู้ปุ๊บขณะหนึ่งมันก็ แต่ในเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยมันออกมารับรู้เป็นล้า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 นครั้งเลยนะ เนี่ยในทางอภิธรรมเขาสอนไว้เนี่ย ไม่ใช่ว่าออกมา อันหนึ่งนาทีหนึ่งอะไรไม่ใช่นะ แค่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยเสี้ยวหนึ่งเนี่ย เป็นล้านล้านครั้ง มันเลยประมวลออกมาเป็นภาพให้เราเห็นนี่เรามองไปมันเลยเห็นเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบเพราะว่า มันออกมารับรู้แล้วมันเอามาภาพมาปะติดปะต่อกันเนี่ย หรือเสียงก็เหมือนกันมันออกไปรับรู้ทางหู มันก็ เอาคลื่นเสียงมาปะติดปะต่อกันทำให้เรารู้ว่าเขาพูดว่าอะไร หรือเราเห็นว่าเป็นอะไร ฮะ มันเร็วมาก ปัญญาอย่างเราเนี่ยมันไม่ทัน นี่แหละไอ้ที่ออกมารับรู้ทางทวารห้าเนี่ยเขาเรียกปัญจ ทวาร ทวารวิถี วิถีจิตที่ออกมารับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ย พอมันรับจากทวารห้าออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะ เข้าไปสู่มโน ทวารวิถี มโนทวารวิถีเนี่ย ตัวนี้จะมาแปลความหมายแล้วเนี่ย จะแปลความหมาย ก็คือมันจะส่งต่อมาที่ทวารใจไงทวารที่หกไง ทวารมโนเนี่ยทวารที่หกเนี่ยอันนี้พูดตามอภิธรรมนะที่เขาเรียนกันนะ ทวารที่หกเนี่ยทวารที่หกตอนแรกรับรู้ทางทวารห้าเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกาย รับรู้มามันยังไม่แปลความหมายนะมันจะมาแปลความหมายตอนมันส่งมาที่มโนทวารวิถีเนี่ย เวทนา สัญญา สังขาร จะมาทำงานอยู่ตรงเนี้ย มา interpret มาแปลความหมาย ให้ค่าให้ภาษาให้ความหมายว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายสวยงามเนี่ยปรุงแต่งแล้วเนี่ย จะมาปรุงแต่งตรงเนี้ย ฮะ เนี่ยตรงนี้แหละที่เรียกว่าจิตเนี่ยถ้าเทียบกับรูปนี้นะ ตอนแรกเนี่ยทวารห้าเนี่ย ทวารวิถีเนี่ยปัญจทวารวิถี ตัวนี้มโนทวารวิถี เนี่ย รับรู้มาแล้วก็ส่งต่อมาให้ตัวนี้ปรุงแปล ปรุง แปล ตัวนี้แค่รับสัญญาณเฉยๆ แต่ทั้งหมดนี่แหละเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดเลย เป็นธรรมะฝ่ายปรุงแต่ง ขันธ์ห้านั่นเอง การทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยทั้งหมดเลยใช่หมดเลย ไอ้ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะ มันทั้งนั้นแหละ <laughs> มันรับมาแล้วก็มาแปลความหมายตรงเนี้ยเวทนาสัญญาสังขารทำงานเนี่ย สัญญาก็ความจำได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายสีเขียวสีดำสีแดง มันพูดว่าอะไรความหมายว่ายังไงอะไรเงี้ย ที่คุณฟังผมพูดไปรู้เรื่องนั่นแหละ มันแปลออกมาแล้ว จากที่ภวังคจิตมันมารับทางหูไง มีเสียงผมไปกระทบ ประสาทหูแก้วหูคุณปุ๊บเนี่ยมันออกจากภวังค์มารับแล้ว มารับเป็นล้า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 นครั้งอ่ะทำให้คุณรู้ภาษาความหมายเนี่ยแล้วมันก็ส่งต่อมาที่ทวารวิถีเนี่ย สัญญาเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยปรุงแล้ว จนคุณรับรู้ความหมายว่า ผมพูดอะไรไป เนี่ยมันทำงานแค่นี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่ง สรุปง่ายๆก็มีอยู่3ตัวนี่แหละภวังคจิตหรือใจเนี่ย ที่ยังไม่มีการปรุงแต่งยังไม่ออกไปรับรู้อารมณ์ ตอนมันออกไปรับรู้อารมณ์เนี่ยนี่แหละมันเป็นอาการเคลื่อนออกไปรับรู้ แล้วก็ มาแปลความหมาย มันเป็นการปรุงแต่ง พอมันไปรับแล้วมันก็กลับมาสู่ฐานเดิมมันกลับมาสู่ภวังค์ มันกลับเข้าสู่ภวังค์ตลอดนั่นแหละ แต่เราไม่เห็นเราไม่รู้มัน มัน ต้องได้ฌานระดับอะไรนะ ในหนังสือของท่านสามเณรประไมยนะอรูปฌานระดับอรูปฌาน ถึงจะเห็นตรงนี้กระบวนการตรงนี้ ให้เขาอธิบายไว้ในอภิธรรมนะอธิบายแบบนี้ นี่แหละครูบาอาจารย์ก็เลยสอนตรงนี้ใจ วิญญาณจิต เป็นอาการออกจากใจทั้งนั้นนะจิตกับวิญญาณเนี่ย ทำงานเนี่ย เป็นอาการออกจากใจความปรุงแต่งต่างๆเนี่ยเกิดจาก เป็นอาการกระเพื่อมของใจ จะอธิบายต่ออีกก็ได้ ตอนที่ ในชาติก่อนนะ เราตายจากชาติที่แล้วปุ๊บนอนตายเนี่ย นอนตาย วิญญาณออกจากร่างเนี่ยเขาเรียกว่าจุติจิต นะ จุติจิต เป็นจิตอันหนึ่งเหมือนกันแต่มันเรียกชื่อต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปสนใจชื่อมันจิตอันเดียวกันนั่นแหละแต่มันเรียก สารพัด มันเรียกชื่อต่างกันให้ ตามหน้าที่เหมือนคุณน่ะอยู่บ้านก็เรียกว่าพ่อเป็นพ่อลูกก็เรียกว่าพ่อไปหาแม่เขาก็เรียกว่าลูก ไปที่ทำงานก็เรียกบอส เนี่ยตอนมันตายเนี่ยจิตวิญญาณออกจากร่างเนี่ยเขาเรียกว่าจุติจิตมันออกไปเนี่ยออกมาแล้วมันก็มาเรียกว่าวิญญาณธาตุ เนี่ยวิญญาณธาตุ พอไปได้ร่างใหม่ ก็เรียกว่าปฏิสนธิ จิต อันเดียวกัน แต่มันก็เกิดดับเกิดดับต่อกันมานะสืบต่อกันนะ มายึดเอาร่างใหม่ ก็เรียกปฏิสนธิจิต ก็คือตัวนี้แหละ มโน ใจมโนมโนธาตุ พอมายึดเอาขันธ์ห้าร่างกายตัวนี้แล้ว ต่อไปมันก็อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรพวกเนี้ย เป็นการแสดงอาการ อาศัยเป็นเครื่องมือในการแสดงอาการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกไง อาศัยร่างกายเนี่ย จากจุติจิตมาเป็นวิญญาณธาตุมาเป็นปฏิสนธิจิตมายึดมาครอบครองร่างกายตัวเนี้ยภาชนะตัวเนี้ย แล้วมันก็อาศัยภาชนะตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือสื่อสารเป็น tool เป็นเครื่องมือสื่อสาร อาศัย รูปร่างกายเนี่ยตาที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เรียกส่วนที่เป็นนามธรรมว่าใจอะไรเงี้ย เป็นเครื่องมือสื่อสาร ที่เราเห็นก็เพราะว่ามันอาศัย ประสาทตานี่ไง สื่อสารกับโลกภายนอกที่เราได้ยินก็อาศัยประสาทหูนี่แหละเป็นอาศัยรูปร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการปรุงแต่ง พอมันอาศัยรูปร่างกายตาหูจมูกลิ้นกายออกมารับข้อมูลแล้ว แล้วมันก็ส่งมาปรุงแต่งมาแปลความหมายที่ มโนทวารวิถี ที่จิตนั่นเอง วิญญาณรับรู้จิตคิดปรุงแต่งต่อ แต่มันเร็วมาก เนี่ย อย่างที่ผมนั่งพูดอยู่เนี่ยผมก็เห็น ทั้งเห็นทั้งได้ยิน มันเหมือนจะแทบจะเป็นเวลาเดียวกันเลยแต่จริงๆมันคนละขณะแต่มันเร็วมากไงแค่เสี้ยววินาทีเดียวมันเป็นล้านล้านครั้งที่มันออกจากภวังคจิตออกมารับรู้ทางทวารต่างๆเนี่ย แล้วมันก็แปลความหมายทันทีเลย เนี่ย มันเป็นเองทำงานของมันเองเลย นั่นแหละ เราบังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้มันทำของมันเอง จะบังคับหูไม่ให้ผมได้ยินเสียงนกมันก็ไม่ได้ ตราบใดที่หูยังไม่หนวกเนี่ยมันก็ได้ยินของมันเอง จะไปเลือกได้ยินว่า จะได้ยินแต่เสียง ดีๆเสียงเขาชม อะไรไม่ได้ เขาชมเขาด่าเราก็ปรุงแล้วปรุงว่าเขาด่าปรุงว่าเขาชมนั่นแหละเป็นการทำงานของจิตแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างของขันธ์ห้าเนี่ย มันทั้งนั้นเลยปรุงแต่งทั้งนั้นเลย การปรุงแต่งก็คือปรุงออกมาเป็นภาษาเป็นชื่อเป็นภาษาให้ค่าให้ภาษาให้ความหมายนี่แหละมันทั้งหมดเลย น่าจะ พอเข้าใจมากขึ้นนะ